รายงานข้อมูลสินค้า อันดับแรกคลิกที่รายงานค่ะ คลิกที่รายงานข้อมูลสินค้า ในรายงานนี้จะเป็นการแสดงข้อมูลสินค้าโดยดูเป็นกลุ่มนะคะ ดังนั้นให้คุณใส่รหัสกลุ่มสินค้าที่ต้องการดูลงไปค่ะ หากคุณจำรหัสกลุ่มไม่ได้ให้กดเพจดาวที่แป้นคีย์บอร์ดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นจะดูรายการกลุ่มของขนมปังนะคะ ให้พิมพ์คำว่าขนมปังลงไปค่ะ กด Enter หนึ่งครั้ง ชื่อของกลุ่มขนมปังจะขึ้นมานะคะ ให้ดับเบิลคลิกเพื่อเลือกค่ะ จากนั้นมาดูรายการประเภทการดูนะคะ ว่าต้องการดูแบบรายละเอียดสินค้าคงเหลือ หรือต้องการดูแบบต้นทุนสินค้าคงเหลือนะคะ ยกตัวอย่างเช่นดูรายละเอียดสินค้าคงเหลือก่อนค่ะ ให้คลิกที่พิมพ์รายงาน ก็จะแสดงรายการข้อมูลสินค้าคงเหลือขึ้นมาให้ทราบนะคะ หากคุณต้องการที่จะพิมพ์รายงานนี้ให้คลิกที่ไอคอนรูปปรินเตอร์ หากยังไม่ต้องการที่จะพิมพ์ให้กดคำว่า close ออกไปก่อนค่ะ จากนั้นมาดูที่ต้นทุนสินค้าคงเหลือนะคะ คลิกเลือก กดที่พิมพ์รายงานค่ะ ก็จะแสดงต้นทุนสินค้าคงเหลือให้ทราบนะคะ ว่าในกลุ่มของขนมปังต้นทุนอยู่ที่เท่าไรบ้างนะคะ หากคุณต้องการที่จะพิมพ์รายงานนี้ให้คลิกที่ไอคอนรูปปรินเตอร์ค่ะ หากยังไม่ต้องการให้คลิกที่ Close ออกไปก่อนค่ะ